ไหนใครเคยลงถ้ำใต้ดินแล้วเจอกับเห็บหมาตัวดำๆมุดดินไปมาเร็วๆแบบนี้บ้าง เจอแบบนี้ก็ไม่ต้องไปกลัวเว้ย มันไม่ได้จะโผล่มางาบเราแน่นอน แต่ตัวนี้เนี่ยก็ไม่แน่นะ เพราะว่านอกจากมันจะไม่ทำร้ายเราแล้วเนี่ยก็ยังมีประโยชน์ในเรื่องการใช้ปั๊มไอเทมหายากได้แบบขี้โกงสุดๆ ใครอยากรู้ว่ามันคือตัวอะไรก็ตามมาชมกันเลยดีกว่าค่ะ Mimicreep เป็นสิ่งมีชีวิตประเภทมอนสเตอร์เงา HP 100 point ที่จะเริ่ม spawn ออกมาหลังจากการเปิดรอยแยกเงาในถ้ำใต้ดิน และในขณะนั้นก็จะต้องมีรอยแยกเงาเนี่ยเปิดอยู่ในเซิร์ฟเวอร์ โดยจะสุ่ม spawn ตอนกลางคืนในถ้ำใต้ดินในโซนที่มืดสนิท พวกมันเนี่ยจะเลียนแบบไอเทม drop บนพื้นกลายเป็นไอเทมเค้กหลอกให้คนมาหยิบ โดยไอเทมนั้นๆเนี่ยจะต้องเป็นอุปกรณ์ที่สามารถสวมใส่ได้ แต่ไม่ใช่สิ่งที่สามารถใช้เก็บของหรือว่าใส่ไอเทมไว้ข้างในได้นะคะ เช่นกระเป๋าหรือว่าเบ็ดตกปลาเป็นต้น ต้องไม่ใช่วัตถุหนักอย่างรูปปั้น ต้องไม่ใช่ไอเทมที่สามารถ stack กันได้หลายชิ้น เช่นระเบิดหรือว่าลูกดอก แล้วก็จะต้องไม่มี HP เช่นลูกโป่งเป็นต้น ถ้าหากในระยะ 15 unit เนี่ยมีไอเทมที่ตรงเงื่อนไขข้างต้นอยู่บนพื้น ตอนกลางคืนแล้วก็ยังมืดสนิทด้วย ระบบก็จะ spawn ไอเทมเค้กออกมาใกล้ๆกัน โดยที่มันเนี่ยไม่จำเป็นต้องเปิดเผยตัวตั้งแต่แรกเลยด้วยซ้ำ โดยใน1 world เนี่ยก็จะสามารถ spawn Mimic ออกมาได้มากถึง 10 ตัวเลยละค่ะ Mimic จะเปิดเผยตัวเองกลับเป็นร่างเดิมหลังจากแปลงกายผ่านไปแล้ว 1-2 วัน ถ้ามันเปิดเผยตัวเองขณะที่กำลังอยู่ในช่องกระเป๋าของเราเนี่ยก็จะลดค่าสติ 10 point แล้วก็จะวิ่งหนีไป ในร่าง original จะมีออร่าลดค่าสติลบ 25 point ต่อนาที นอกจากเงื่อนไขนี้แล้วนะคะ ก็ยังจะเปิดเผยตัวออกมาเมื่อเราเนี่ยดันไปกดสำรวจไอเทม Mimic ซะก่อน เมื่อเราพยายามจะกดใช้งานไอเทม เมื่อสวมใส่เป็นอุปกรณ์สวมหัวหรือลำตัวแล้วโดน damage เมื่อเปอร์เซ็นต์ไอเทมเปลี่ยนแปลงไป เมื่อถูกนำไปใช้ craft ไอเทมอื่นต่อ เมื่อโดนแยกชิ้นส่วน เมื่อเอาไปใช้งานให้ NPC ใน quest ต่างๆ เมื่อส่งไอเทมต่อให้เพื่อน และเมื่อถูกนำไปใช้งานหรือทำ action อื่นๆ นอกจากการหยิบและสวมใส่ เราไม่สามารถกดโจมตีมันได้ก็จริง แต่ว่าสามารถเหยียบเพื่อฆ่ามันได้ เมื่อตายเนี่ยก็จะ drop Nightmare Fuel 1 ชิ้น ด้วยเงื่อนไขต่างๆเนี่ยเราจึงสามารถจับพวกมันมาปล่อยบนดิน เพื่อใช้งานเป็นเครื่องปั๊มไอเทมใช้ชั่วคราวได้สำหรับไอเทมที่ไม่มีเปอร์เซ็นต์การใช้งาน หรือเปอร์เซ็นต์การใช้งานเนี่ยไม่ได้ลดลงตลอดระยะเวลาที่สวมใส่ แต่จะลดลงจากเงื่อนไขอื่นแทนนะคะ เช่นไม้เท้าวอรัส หมวกกระดูก มงกุฎราชินีผึ้ง หมวกขวดนมเป็นต้น อย่างถ้าเราเนี่ยมีไม้เท้าวอรัสแค่อันเดียว แต่ว่าในเซิร์ฟเนี่ยดันมี 2 คน ก็สามารถปั๊มไม้เท้าอีกอันหนึงเนี่ยให้เพื่อนใช้ฟรีๆได้นะคะ ครั้งละ 1-2 วัน ซึ่งระหว่างที่ไม่ได้ใช้งานเนี่ยก็สามารถห่อกระดาษเก็บไว้ได้ โดยไม่ได้ทำให้ Mimic เนี่ยกลับร่างเดิม เพราะว่าจะเป็นการแช่แข็งระยะเวลาในการแปลงกายของมันไปเลยนะ หรือว่าใช้โกงการใช้งานสร้อย construction amulet นะคะ ได้ฟรี 1 ครั้ง โดยการล่อให้พวกมันเนี่ยเลียนแบบสร้อยออกมาอีกอันนึง เราเนี่ยสามารถใช้สร้อยปลอมในการลดวัตถุดิบ craft ไอเทมได้จริงๆ 1 ครั้งนะคะ ก่อนที่พวกมันเนี่ยจะเปิดเผยตัวเองทำให้มีประโยชน์ในการใช้ปั๊มไอเทมได้ดีม มากๆ เช่นการปั๊มหิน Thulecite นะคะ จากการ craft ชุด Thulecite แล้วก็แยกชิ้นส่วนทิ้งเรื่อยๆ จากสารตั้งต้นแค่สร้อยคอเพียงอันเดียวเท่านั้นเอง หรือว่าการปั๊มหิน Dreadstone นะคะ โดยการเอาสร้อยปลอมเนี่ยไปใช้ craft กำแพงหิน Dreadstone ด้วยวัตถุดิบเพียงครึ่งเดียว คือใช้แค่หิน 2 ก้อนจาก 4 ก้อนนะ ก็จะได้เป็นกำแพงหิน 4 อัน หลังจากนั้นเนี่ยก็ทุบกำแพงหินทิ้งทั้ง 4 อัน ก็จะได้หินกลับมา 4 ก้อนนะคะ รวมกำไร 2 ก้อน เพิ่มเติมก็คือมันเนี่ยจะมี mimic บางตัวนะที่หลุด QC นะคะ ที่จะมีโอกาสติด bug เลียนแบบไอเทมไม่สำเร็จแล้วก็ค้างอยู่บนพื้นแบบนี้นะคะ เราสามารถใช้วิธีการเหยียบทิ้งเพื่อ reset แล้วก็รอให้มัน respawn ตัวใหม่เอาแทนเลยก็ได้เหมือนกันนะ รวมถึง mimic เนี่ยก็ไม่สามารถเลียนแบบไอเทมที่วางบนเรือได้นะคะ และสามารถเคลื่อนที่ผ่านกำแพงได้อย่างอิสระ แต่ว่าไม่สามารถกระโดดข้ามเกาะได้สำหรับใครที่อยากเลี้ยง mimic เอาไว้ปั๊มไอเทมก็สามารถใช้วิธีการเอาน้องเนี่ยไปปล่อยบนเกาะเล็กๆเฉพาะกิจได้ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับข้อมูลของตัว Mimicreep นะ หลังจาก comeback นี้เนี่ยก็จะทยอยทำข้อมูลอัปเดต Depths of Duplicity ออกมาเรื่อยๆ ทีละเรื่องย่อยนะคะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยอัปเดต stack กันหนักมากๆ คือทำไม่ทันเลยจริงๆนะคะ ก็ตลอดช่วงระยะเวลาที่หายไปนะที่ผ่านมาเนี่ยก็ไปเข้าวงการเบเกอรี่มานะ หาช่วงเวลากลับมาทำคลิปไม่ได้เลย น่าจะมีเพื่อนๆนะทักมาถามกันก็จะไม่เห็นเลยต้องขออภัยด้วยนะคะ หลังจากนี้ก็จะไปไล่ทยอยตอบนะ แล้วก็จะมีแผนเริ่มเปิดขายเบเกอรี่ควบคู่ไปด้วยในเพจนะคะสำหรับคนที่สนใจจะเป็นพวกบราวนี่คุกกี้ soft cookie อะไรพวกนี้สำหรับเพื่อนๆที่เคยเป็น member ช่องเนี่ยถึงช่วงก่อนที่ช่องจะหยุดลงคลิปไปเนี่ยก็สามารถทักมาแจ้งชื่อที่อยู่ในเพจช่องได้เลยนะคะ คือโรสเนี่ยจะส่งขนมไปให้ฟรีเลยนะ ไม่จำเป็นต้องเป็น member ปัจจุบันนะคะ โอเคสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ